ครับผมหมอบอย เคลียร์ชัดครับวันนี้ก็ จะมาอัปเดตครับข้อมูลข่าวสารการพยากรณ์ ของคนราศีธนูนะฮะหรือผู้ที่ เกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึงวันที่ 13 มกราคม หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ว่าทิศทางแล้วก็ แนวทางนะครับ เพื่อ เอาไปประกอบนะครับในการพิจารณาแล้วก็วางแผนเนาะในช่วงเดือนหลังจากนี้ไปคือเดือนพฤศจิกายนนะครับ คนราศีธนูครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับดวงดาวก็เริ่มขยับคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วนะครับ เมื่อดวงของคนราศีธนูที่ผ่านมาครับมีจุดเปลี่ยนเนาะนะครับหลายอย่างเลยนะครับโดยเฉพาะดาวประจำตัวหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มฟื้นเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วก็ดวงชะตานะครับคือ ตัวเปลี่ยนเกมนะฮะหรือดาวพฤหัสบดีนี่แหละครับจะย้ายครับวันที่ 8 พฤศจิกายนนี้ครับเข้าสู่ราศีกุมนะครับที่เป็นดาวเจ้าเรือน สหชะนะฮะที่แปลความหมายว่าเพื่อนการเดินทางนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงพฤศจิกายนนี้ครับ จะมีเกณฑ์ที่จะต้องพบปะเข้าสังคม นะครับมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารกับคนรอบข้างนะครับ หรือเพื่อนฝูงมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าต้องมีเกณฑ์ขยับละนะครับถึงจะเห็นช่องทางโอกาสดีๆนะครับหลังจากนี้ไปครับคนราศีธนูก็จะเริ่ม คือแนวโน้มนะฮะจะเจอเรื่องดีๆนะครับสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คนราศีธนูนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้ามีเห็นช่องทางมีโอกาสแล้วบอกได้เลยครับตรงนั้นแหละจะทำให้คุณจะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าเนื่องจาก ดาวการเงินครับยังส่งผลดีอยู่ นะครับเพราะดาวการเงินในช่วงนี้ครับได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งครับเกษตราธิบดีนี่คือความหมายคือเงินยังมีความมั่นคงเข้มแข็งหลังจากที่ผ่านมานะครับมีจุดเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ มีภาระหนี้สินมีความเรียกว่าผิดพลาดในการลงทุนเคยพังเคยเจ็บ นะครับเป็นเรียกว่าล้มละลายมาแล้วนะครับหรือไปให้เขาหยิบยืมมาก็ถูกโกงถูกหลอกถูกโกงมาแล้วหลังจากนี้ไปครับเริ่มการเงินก็จะเริ่มฟิกคลอสเนี่ยเริ่มฟื้นตัวนะครับและอยู่ในตำแหน่งที่เข้มแข็งนะครับหลังจากนี้ไปการเงินคนธนูเนี่ยก็จะเริ่มดีนะครับแล้วก็มีความมั่นคงขึ้นนะครับเพราะตำแหน่งดาวเนี่ยเขาเรียกว่ายังดูสวยๆอยู่นะครับจากที่เคยคาดหวังไว้เป้าหมายเรื่องการเงินที่จะได้ ไปเป็นตามเป้าหรือคาดหวังไว้ก็จะมีโอกาสที่จะสำเร็จละ นะครับที่มันคลาดเคลื่อนมาตลอดเพราะว่ามีดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นี่ฮะ คู่แห่งการเปลี่ยนแปลงไง มันทำให้เรื่องการเงินเนี่ยมันไม่ลงตัว นะครับหลังจากนี้ไปมันก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับในช่วงเดือนที่พี่หมอบอกนะครับก็คือพฤศจิกาเป็นต้นไปเนาะส่วนดาวเสาร์เด่นนะครับไปหาโอกาสไหว้นะพระเสาร์หรือ พระปรางหน้าปกเสริมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินและทรัพย์สินสมบัติ จะได้ปังจะได้เฮงแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยแปลว่าที่ดินนะครับอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับเรียกว่าช่วงนี้ครับทรัพย์ในดินสินในน้ำนะคนธนูก็จะมีโอกาสปังมีโอกาสรวยนะเป็นเศรษฐีได้นะครับเพราะดวงดาวเนี่ยยังส่งผลบวกอยู่นะครับประกอบกับครับ ดาวศุกร์นะเป็นดาวตัวแทนโชคลาภนะครับ นะครับโคจรทับราศีเลยนะครับก็คือราศีธนูเต็มๆเลยเรียกว่าโชคหล่นทับนะครับและดาวศุกร์ดวงนี้ครับโคจรได้ตำแหน่งในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญครับคือตำแหน่งมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่แน่นอนครับคนธนูหลังจากนี้ไปจะมีโชคลาภละ จะมีโอกาสที่จะ มีสิ่งดีๆเข้ามานะครับแล้วดาวศุกร์เนี่ยเล็งดาวพระเกศด้วยนะครับก็บ่งบอกครับต้องไปทำบุญเสริมดวงแล้วนะฮะเพราะพระเกศคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวศุกร์คือเกี่ยวข้องกับความสวยความงามหรือไปไหว้เทพนะครับเช่น เทพสวยความงามก็คือเทพพระแม่อุมาเทวีก็ได้นะครับหรือพระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสายเมตตามหานิยมนะครับหรือท่องคาถาสวดคาถาเมตตามหานิยม เพราะช่วงนี้ ดวงคนธนูจะแรงมากในเรื่องของเสน่ห์ นะครับเพราะดาวศุกร์หมายถึงเสน่ห์นะครับกลุ่มราศีเกิดบ่งบอกครับคุณจะมีโอกาสจะรับทรัพย์ตัวเองจะเป็นตัวโชคลาภนะเพราะฉะนั้นนี่ก็ไปไหว้เสริมดวงไม่พอก็ทำตัวให้ตัวเองให้สวยเข้าไว้ นะครับให้ดูหล่อดูสวยเข้าไว้นะครับเพื่อดึง ในเรื่องของสิ่งที่คนรอบข้างเห็นแล้วเกิดความเมตตานะครับแล้วเขาจะช่วยเหลือคุณนะครับอันนี้ก็ถือเป็นเคล็ดลับเนาะนะครับเรียกว่า ตามดวงดาวเลยนะครับ <laughs> จะได้มีอะไรเข้ามาเฮงๆปังๆนะครับในช่วงนี้เนาะนะครับอีกอย่างหนึ่งครับเรื่องของโชคลาภก็ยังมีโอกาสคุณจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ ได้โอกาสและเรื่องโชคลาภรายได้จากช่องทางใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเรื่องบุตรบริวาร ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องทีมงานเครือข่ายก็จะมีโอกาสครับจะมีช่องทางมากขึ้นดีขึ้นก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไร นะครับส่วนในเรื่องงานที่เป็นหลักๆในช่วงเดือนนี้ครับคนราศีธนูเนี่ยควรที่จะทำงานเกี่ยวข้องกับอยู่เบื้องหลังเป็นผู้เขาเรียกว่าเป็นที่ให้ปรึกษาจะดีกว่า นะครับเพราะดวงชะตาในเรื่องของดาวเนี่ยคือดาวการงานคือดาวพุธเนี่ยโคจรเป็นวินาศกับดวงครับต้องทำอะไรที่ปกปิด หรือเป็นโนมินีหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะดีนะครับผม แล้วก็ดวงที่ใครจะมีโอกาสที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีโอกาสในช่วงเดือนนี้แหละครับที่จะ เขาเรียกว่า สวิตช์ตัวเองออกจากสิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ นะครับหรือถูกข้อจำกัดเดิมๆเนี่ยเพื่อไปสู่แห่งอิสระเสรีสิ่งที่จะเริ่มต้นหลังจากนี้ไปถือว่าดีนะครับในเรื่องของงานเนาะส่วนในเรื่องความรักครับก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ <laughs> เพราะดวงความรักคือดาวพุธนะครับโคจรเป็นวินาศครับนั่นแสดงให้เห็นว่าครับคนโสดระมัดระวังนะรักซ่อนรักปกปิด ความไม่คือว่าชัดเจนในเรื่องความรักแล้วจะไปเผลอไปรักใครชอบใครโดยอาจจะเป็นมือที่3เขาก็ได้นะครับอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักนิดนึงนะครับส่วนในเรื่องของคนมีชีวิตคู่มีแฟนอยู่แล้วนะครับระวังเจอรักแทรกรักซ้อนนะรักสามเศร้าเราสามคนประเภทรักเก่า return นะพวกนี้ฮะจะทำให้สั่นคลอนในเรื่องของความรัก นะครับก็ขอให้หนักแน่นนะอย่าให้เข้ามาแทรกมาซ้อนนะครับหรือคนเก่าๆเข้ามาก็อย่าให้เข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเพราะฉะนั้นจะเกิดประเด็นมีปัญหาเป็นดราม่าทำให้เกิดแตกแยกหรือเกิดรอยร้าวในเรื่องความรักในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ได้นะครับอันนี้พี่หมอก็ต้องขอเตือนนิดนึงนะ <laughs> นะครับผมส่วนศัตรูนี่ในช่วงเดือนนี้ก็มีเข้ามานะครับศัตรูนี่เขาเรียกว่าถามว่าศัตรูเกิดจากไหนศัตรูที่เกิดจากคนรอบตัว นะครับศัตรูที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับคนใกล้ชิดเลยนะครับบุคลิกหน้าตาดูดีผิวขาวผมยาวรูปร่างสันทัด นะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังจะทำร้ายหรือสร้างเรียกว่าทำให้คุณเสียใจหนักอกหนักใจได้นะครับอันนี้พี่หมอก็ขอเตือนนิดนึงนะ แล้วก็ไปทำบุญนะครับถ้าดวงชะตาเขาบอกว่ามีศัตรูเข้ามาใกล้ๆเนี่ยก็ทำบุญนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องปล่อยปลานะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องทำสังฆทานนะแล้วก็กรวดน้ำนะครับ อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรซะ จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเจอสิ่งดีๆเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนที่ดีของคนราศีธนูหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีธนูอีกหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าถือว่าดีนะจ๊ะเอาละครับวันนี้พี่หมอก็หมด กับคำทำนายการพยากรณ์แล้วนะไว้โอกาสหน้านะครับพบกันใหม่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ